สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายวิชาวรรณกรรมเอกของไทยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์นะครับอาจารย์ภัครพลแสงเงิน สาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนั่นเองนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่6นะฮะในเรื่องของมนุสภูมินั่นเองนะครับในหัวข้อที่ 6 ในเรื่องของมนุสภูมินั้น นะในบทนี้นะฮะนักศึกษานะสามารถอธิบายการกำเนิดของสัตว์ในไตรภูมิได้นะครับแล้วก็หัวข้อที่ 2 สามารถอธิบายกำเนิดของมนุษย์ในไตรภูมิได้นะครับ3สามารถอธิบายลักษณะของมนุษย์แต่ละทวีปได้และ4นะฮะสามารถอธิบายคติ มหาจักรพรรดิราชได้มี4จุดประสงค์หลักด้วยกันที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ใน นะหัวข้อที่ 6 ในเรื่องของมนุสภูมินี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีเนื้อหา ไม่น้อยกว่านะฮะในหัวข้ออื่นเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหัวข้อที่ 6 นั้นมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนั่นเองนะครับ นะฮะมนุสภูมินั้นนะฮะมีกำเนิด4แบบนะของเราสัตว์ในไตรภูมินั่นเองนะฮะกำเนิด4แบบนั้นมีอะไรบ้างคือ1อัณฑชะเกิดในไข่นะครับกำเนิด4แบบนั้นอาจารย์อธิบายไปแล้วนะ3แบบในนะการกำเนิดของสัตว์ในเดรัจฉานภูมินั่นเองแต่วันนี้มาครบเลยนะ4แบบนะครับ2ชลัมพุชะเกิดในครรภ์นะครับ3สังเสทชะเกิดในใบไม้เน่าเปื่อยนะฮะและ4โอปปาติกะเกิดแล้วโตทันทีนั่นเองเกิดแล้วโตทันทีนี้อาจารย์ต้องอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดและโตทันทีนั้นก็มีเหมือนกันนะครับทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์เดรัจฉานแต่มีน้อยนะอาจารย์เลยไม่ได้อธิบายอะไรมากนักแต่จะไปปรากฏตั้งแต่สัตว์ที่เป็นเทวดาขึ้นไปนะตั้งแต่เทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะไปจนถึงพรหมนะชั้นอรูปพรหมนั่นเองนะครับการเกิดและโตทันทีคือเกิดแล้วนะฮะ โตเป็นหนุ่มนะอายุประมาณ 16-18 ทันทีเลยนะไม่ต้องมีนะเกิดเป็นทารกอยู่ในครรภ์อะไรไม่ต้องแล้วนะเกิดปุ๊บนะผุดปุ๊บโตทันทีโตเป็นตัวเต็มวัยทันทีเลยนะครับ มาดูกันนะครับกำเนิดมนุสภูมินะฮะมนุสภูมินั้นนะไตรภูมิกถากล่าวถึงมนุษย์ส่วนใหญ่ว่าเกิดแบบชลัมพุชะคือกำเนิดในครรภ์นั่นเองนะครับมนุษย์ส่วนใหญ่เกิดแบบชลัมพุชะหรือเกิดในครรภ์นะครับต้นกำเนิดของมนุษย์นั้นมาจากสิ่งที่เราเรียกว่านะสิ่งที่เล็กที่สุดเลยเราเรียกว่ากัลละนะครับเมื่อพ่อแม่สังวาสกันหรือมีเพศสัมพันธ์กันนั้นจะเกิดกัลละก็คือนะอสุจิของพ่อแล้วก็ไข่ของแม่นั้นมาปฏิสนธิกันนะแล้วค่อยเจริญเติบโตขยายใหญ่ขึ้นเราเรียกว่าปัญจสาขานั่นเองนะครับค่อยๆกลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์โดยใช้เวลาประมาณนะ9-10 เดือนนะครับคล้ายๆกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์นะฮะ เริ่มจากเซลล์ไข่และอสุจิของพ่อแม่มาปฏิสนธิกันนะครับแล้วก็เจริญเติบโตเป็นมนุษย์นั่นเองนักศึกษาสังเกตนะครับว่า หลักทางพระพุทธศาสนานั้นมีความคล้ายคลึงกับ นะฮะ คติความเชื่อของในทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากนั้นแสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธเรานั้นก็ก้าวไกลนะครับเพราะว่าความเชื่อที่เราปรากฏที่อาจารย์พูดให้นักศึกษาฟังนี้มันเป็นความเชื่อตั้งแต่700กว่าปีที่แล้วในสมัยสุโขทัยนะฮะคนเรานั้นนะพญาลิไทยมีความรู้ในเรื่องของกำเนิดของมนุษย์นะว่ากำเนิดมาจากกาละนั่นเองนะแสดงให้เห็นว่า ศาสนาพุทธเราก็นะไม่ได้ล้าหลังไปกว่าศาสนาอื่นเลยนะให้นักศึกษาค่อยๆดูกันไปนะครับ นะสำหรับมนุษย์ใน4ทวีปในมนุษยภูมินั้นแบ่งออกเป็น4ทวีปที่สำคัญด้วยกันคือ1อุตรกุรุทวีปนะครับ2นะฮะขออภัยนะเอาใหม่นะครับ ตัดนะฮะตอนนี้ไปนะครับ อุตรกุรุทวีปตั้งอยู่ทางทิศ เหนือของเขาพระสุเมรุนะครับเราจะเห็นจากภาพอยู่ทางทิศเหนือของเขาพระสุเมรุนั่นเองนะครับบุพวิเทหทวีปอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุนะครับชมพูทวีปนั้นอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุนะฮะชมพูทวีปคือทวีปเราปัจจุบันที่โลกเราอาศัยกันอยู่ทุกวันนี้เราเรียกว่าชมพูทวีปนั่นเองนะครับแล้วก็มรโคยานทวีปนั้น อมรโคยานทวีปนะฮะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาพระสุเมรุนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในลักษณะพิเศษของมนุษย์แต่ละทวีปนั้นเป็นอย่างไรนะฮะก่อนที่จะไปลักษณะพิเศษของมนุษย์แต่ละทวีปนั้นอาจารย์อธิบายให้ฟังก่อนว่าทวีปแต่ละทวีปนั้นจะลอยนะฮะล้อมรอบนะลอยอยู่บนน้ำล้อมรอบเขาพระสุเมรุทั้ง4ทิศนั่นเองอันนี้มองจากมุมบนนะครับอันนี้ก็คือยอดเขาพระสุเมรุเรียงลงไปนั่นเองนะครับ4ทวีปนั้นจะลอยล้อมรอบเขาพระสุเมรุนั่นเองนะฮะ ทวีปที่1อุตรกุรุทวีปตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาพระสุเมรุนะครับใบหน้ามนุษย์นั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะให้นักศึกษาจำให้ดีนะฮะหน้าของชาวอุตรกุรุทวีปนั้นใบหน้าเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะมนุษย์มีอายุไข 1,000 ปีเท่ากันทุกคนนะครับ เมื่อมนุษย์ในทวีปนี้ตายไปแล้วจะไปเกิดในสุคติภูมินะครับมีมนุษย์เป็นที่ตั้งนะฮะไปจนถึงสวรรค์ชั้นชากมาพจรรูปภูมิรูปภูมิต่างๆนั่นเองนะครับจะไม่มีใครไปเกิดในอบายภูมิทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าคนในทวีปอุตรกุรุทวีปนั้น ตั้งใจทำบุญนะฮะรักษาศีลห้ากันทุกคนนั่นเองเป็นทวีปที่มีความสงบสุขมากนะครับหน้าของใบหน้าของมนุษย์นั้นมีสันฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองนะฮะก็คือตามลักษณะของทวีปของเขาที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับนักศึกษาอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะเพราะว่านะ นักศึกษาลองจินตนาการดูนะครับคนทั้งทวีปนะฮะ มีใบหน้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกคนก็ไม่ใช่สิ่งผิดปกติอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าเราเข้าไปสมมุติเราหน้าเรียวๆอย่างเราเนี่ยเดินเข้าไปเราก็จะเป็นเอเลี่ยนสำหรับเขาทันทีนะฮะให้สังเกตว่าคือเขาเป็นปกติหน้าสี่เหลี่ยมเขาก็ปกติกันทุกคนนะหน้าสี่เหลี่ยมทุกคนนั่นเองนะครับ มาสู่ทวีปที่2นะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุนั้นก็คือทวีปบุพวิเทหทวีปนั่นเองนะครับใบหน้าของมนุษย์ในคนในทวีปนี้นะครับมีใบหน้าเหมือนพระจันทร์เต็มดวงนะฮะกลมบล็อกเลยนะฮะมนุษย์มีอายุขัย100 ปีทุกคนนะฮะ เหมือนอุตรกุรุทวีปก็คือตายแล้วนะจะไปบังเกิดในสุคติภูมิมีสวรรค์มีมนุษย์มีสวรรค์มีพรหมเป็นที่ตั้งนั่นเองนะครับ3นะชมพูทวีปนั่นเองนะชมพูทวีปนั้นตั้งอยู่ทางทิศใต้ ของเขาพระสุเมรุนะฮะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุนะใบหน้ามนุษย์เหมือนดุมเกวียนนะฮะได้ให้ลักษณะดุมเกวียนเป็นแบบนี้นะฮะรีดีหน่อยนะฮะอายุมนุษย์ไขไม่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับการประกอบกรรมดีหรือกรรมชั่วนะครับใครประกอบกรรมดีมากนะฮะก็จะมีอายุที่ยืนยาวหรือใครประกอบกรรมชั่วมากก็จะมีอายุที่สั้นลงนะครับเมื่อตายไปนะจะเกิดในสถานที่ที่แล้วแต่กรรมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นนรกนะมนุษย์สวรรค์หรือไปนิพพานนั่นเองนะฮะดังนั้นนะพระพุทธเจ้านะฮะเวลาจะมาตรัสรู้นี้จะลงมาตรัสรู้ที่ชมพูทวีปเท่านั้นนะเพราะเป็นทวีปเดียวที่อายุขัยของมนุษย์ที่ไม่แน่นอนพิจารณาเห็นบุญเห็นบาปที่ชัดเจนนะครับพระพุทธเจ้าจะลงมาตรัสรู้ที่ชมพูทวีปเท่านั้นนั่นเองนะครับ 4. อมรโคยานทวีปนะฮะอมรโคยานทวีปนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาพระสุเมรุนะครับใบหน้ามนุษย์นะฮะเป็นเสี้ยวนะฮะเหมือนกับพระจันทร์ข้างแรมแรม8ค่ำนั่นเองนะฮะมนุษย์มีอายุขัยทั้งหมด400 ปีทุกคนนะคล้ายๆอุตรกุรุทวีปนะบุพวิเทหทวีปนั่นเองนะครับเมื่อตายไปแล้วก็จะไปบังเกิดในสุคติภูมินั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพนะทวีปต่างๆที่อยู่ในสมุดภาพไตรภูมินะอันนี้ก็คือทวีปนะที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุนั่นเองอันนี้คือเขาพระสุเมรุเห็นไหมฮะนักศึกษาสีฟ้าเนี่ยที่มีปลาอยู่นั่นคือปลาอานนท์นั่นเองหนุนทวีปอยู่นะครับก็คือนะเป็นเขาพระสุเมรุและเขาสัตตบริภัณฑ์7ชั้นล้อมรอบนั่นเองนะครับ นะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูจากอุตรกุรุทวีปดีกว่านะเพราะว่าเป็นทวีปที่ กล่าวถึงเยอะที่สุดในไตรภูมิกถาของพญาลิไทยนั่นเองอุตรกุรุทวีปนั้นเป็นทวีปที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับ ผู้คนที่เกิดขึ้นในทวีปนี้นะฮะ รักษาศีลทำบุญอยู่เป็นประจำก็ได้มาเกิดอยู่ในทวีปนี้นั่นเองแผ่นดินของทวีปนี้นั้นไม่มีหลุมไม่มีปุ่ม ไม่มีนะฮะเสี้ยนหนามอะไรใดๆทั้งสิ้นราบเรียบนะประดุจหน้ากรองเลยนะฮะมีเมืองใหญ่น้อยมากมายนะครับและชาวอุตรกุรุนะฮะอุตระอุดรกุรุก็คืออุตรกุรุนั่นเองนะมีข้าวสารนะฮะมีข้าวสารหนึ่งชื่อสัญชาติสาลีนะครับ ข้าวสารนี้ไม่ต้องทำนาเหมือนในบ้านเรานะก็คือนะฮะ ต้นสาลีนี้นะฮะงอกออกเป็นรวงเองนะฮะเป็นข้าวสารเองร่อนเองเลยนะฮะไม่มีแกลบไม่มีลำนะครับชาวอุตรกุรุทวีปก็เอาหม้อไปรองนะฮะแล้วมาหุงไว้บน นะฮะศีลาก็คือศิลาหินชนิดหนึ่งก็เราเรียกว่าโชติปาสานนั่นเองนักศึกษาจำชื่อเฉพาะไว้ให้ดีๆนะครับ หินโชติปาสานนี่คืออะไรคือหินชนิดหนึ่งที่เอามาวาง3ก้อนต่อกันเราเรียกว่าก้อนเส้านั่นเองนะฮะก้อนเส้า3ก้อนต่อกันแล้วเอาหม้อวางไปปุ๊บนะครับ หินนี้ก็ติดไฟขึ้นเองเลยนะฮะหุงข้าวนะบัดเดี๋ยวใจบัดใจหนึ่งก็ลุกเป็นไฟนั่นเองนะฮะพอข้าวสุกแล้วนะฮะไฟนั้นก็ดับไปเองเป็นไฟที่มีความพิเศษที่เกิดจากหินโชติปาสานนั่นเองนักศึกษาจะเห็นว่าชาวอุตรกุรุทวีปนั้นมีความสะดวกสบายมากนะไม่ต้องมีแก๊สนะหรือหุงข้าวแบบเราที่จะต้องก่อไฟเองเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้นะฮะต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะเป็นต้นไม้ประจำทวีปนะฮะก็คือต้นกัลปพฤกษ์นั่นเองต้นกัลปพฤกษ์นี้มีความพิเศษอย่างไรนะฮะต้นกัลปพฤกษ์นี้มีความพิเศษคือนะฮะ เมื่อชาวอุตรกุรุทวีปปรารถนาสิ่งของใดๆนะครับ สามารถไปอธิษฐานใต้ต้นไม้นี้ได้เลยนะฮะบางคนอยากได้ iPhone 10s Plus อะไรต่างๆเนี่ยก็ไปอธิษฐานใต้ต้นกัลปพฤกษ์ได้เลยต้นนี้ใครอยากได้อะไรก็ไปอธิษฐานใต้ต้นนี้นะทำให้อุตรกุรุทวีปนั้น ไม่มีโจรนะฮะไม่มีโจรอยู่เลยนะฮะไม่มีโจรไม่มีอะไรเพราะทุกคนต่างนะอยากได้อะไรก็ไปอธิษฐานใต้ต้นนี้นั่นเองนะครับรูปโฉมของชาวอุตรกุรุทวีปนั้นรูปงามเหมือนคนอายุ20ปีนั่นเองนะครับ นะรูปงามเหมือนคนอายุ20ปีตั้งแต่เจริญเติบโตจากเด็ก ไปจนถึงอายุ20ปีและน่าจะเป็นเหมือนคนอายุ20นะครับ ไปจนถึง 1,000 ปีเลยนะฮะสภาพชนิดคงสภาพชนิดไม่มีการแก่ผมงอกหนังเหี่ยวย่นไม่มีนะครับจะคงสภาพอายุหน้าตาเหมือนคนอายุ20ปีนี้ไปจนถึง 1,000 ปีเลยนะครับ มีการละเล่นต่างๆมากมายหลายชนิดเช่นนะฮะเล่นเครื่องดนตรีฟ้อนรำนะดูการแสดงต่างๆนะชาวอุตรกุรุทวีปนั้นทุกคนรักษาศีลห้าก็คือไม่มีการลักขโมยของนั่นเองนะครับทำให้ทวีปนี้เต็มไปด้วยความสุขความบริบูรณ์นั่นเองนะฮะ การที่พญาลิไทยนะฮะกล่าวถึงอุตรกุรุทวีปนั้นมากที่สุดนั้นบางจนทำให้นักวิชาการบางท่านเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่าพญาลิไทยนะฮะมุ่งให้ประชาชนของพระองค์เนี่ย นะไปเกิดในอุตรกุรุทวีปแต่สำหรับผู้เขียนหรืออาจารย์เนี่ยนะผู้บรรยายเนี่ยอาจารย์เห็นว่าการที่นะฮะพญาลิไทยให้เนื้อหาของอุตรกุรุทวีปมากนั้นน่าจะเป็นเพื่อการยกตัวอย่าง ผลแห่งการทำดีนะฮะเพื่อให้ประชาชนทำความดีเพื่อเมื่อทำความดีปุ๊บนะละความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เพื่อเข้าสู่พระนิพพานนั่นเองเพราะอย่างน้อยนะอุตรกุรุทวีปเป็นภพภูมิหนึ่งที่มีการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ภพภูมิที่ถาวรเหมือนนิพพานนั่นเองนะฮะอุตรกุรุทวีปจึงน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการยกตัวอย่างของพญาลิไทยนั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็คือนะอุตรกุรุทวีปจากสมุดภาพไตรภูมิในสมุดภาพไตรภูมิสมัยกรุงธนบุรีเราเรียกว่าอุดรกาโรทวีปนั่นเองนะฮะอุดรกาโรหรืออุตรกุรุทวีปทวีปเดียวกันนะฮะจะมีต้นไม้ประจำทวีปคือต้น กัลปพฤกษ์นั่นเองนะครับ และหัวข้อนะฮะในหัวข้อสุดท้ายคือมหาจักรพรรดิราชนั่นเองมหาจักรพรรดิราชคืออะไร นะเราจะเคยได้ยินกันบ่อยมหาจักรพรรดิราชมหาจักรพรรดิราชคือจอมกษัตริย์นะฮะคือ the king of the king ที่ปกครองทวีปใหญ่ทั้ง4เป็นนะฮะพระราชาที่ดำรงตนอยู่ในธรรมนะฮะ ทำ ธรรมที่สำคัญเลยนะฮะก็คือจักรวรรดิวัตร12นั่นเองเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังครั้งหนึ่งนะครับ เป็นจอมกษัตริย์ที่ปกครองทวีปใหญ่ทั้ง4นะฮะอุตรกุรุทวีปบุพวิเทหทวีปชมพูทวีปแล้วก็อมรโคยานทวีปนั่นเองนะฮะ มหาจักรพรรดิราชนั้นจะลงมาอุบัติอย่างโลกมนุษย์ต่อเมื่อนะฮะโลกมนุษย์นั้นเว้นจากการลงมาอุบัติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะฮะถ้าไม่มีพระเจ้าลงมาอุบัตินะหรือมาเกิดในกัปนั้นเนี่ยจะมีนะมหาจักรพรรดิราชลงมาอุบัตินั่นเองนะฮะยกเว้นในนะฮะ อนาคตการข้างหน้าคือยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองพระเจ้าองค์ที่5ซึ่งต่อจากพระเจ้าเราคือพระเจ้าเราพระสมณโคดมเป็นองค์ที่4นะฮะพระเจ้าองค์ที่5นั้นจะมีมหาจักรพรรดิราชนะฮะมหาจักรพรรดิราชลงมาอุบัติด้วยนะฮะพระนามของพระองค์คือ พระเจ้าสังฆจักรพรรดิราชนั่นเองนะลงมาอุบัติพร้อมกับ พระพุทธเจ้านั่นเองซึ่งเป็นยุคที่มีความพิเศษนะซึ่งหาได้ยากมากที่นะมหาจักรพรรดิราชจะลงมาอุบัติพร้อมกับพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ สำหรับมหาจักรพรรดิราชนั้นมีหน้าที่อะไรนะคือรักษาความสงบสุขของโลกมนุษย์นะแผ่อำนาจไปโดยธรรมคือ ไม่มีการใช้กำลังในการยึดครองอาณาจักรต่างๆเลยนะฮะพระองค์ทรงใช้ธรรมะ12 ประการคือจักรวรรดิวัตร12 ซึ่งเป็นธรรมะที่จะทำให้เป็นมหาจักรพรรดิราชนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นคุณธรรมข้อสำคัญของความเป็นมหาจักรพรรดิราชนั่นเองใครที่จะเป็นมหาจักรพรรดิราชได้นั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักจักรวรรดิวัตร12 ประการนั่นเองนะครับ นะสำหรับ นะ prop นะหรือของคู่บุญหรือ accessory ประจำมหาจักรพรรดิราช7ประการนั้นมีอะไรบ้างคือ1นะครับ จักรแก้วนะฮะจักรรัตนะนั่นเองจักรแก้วนะ2หัตถีรัตนะช้างแก้วนะฮะ3อัศวรัตนะม้าแก้วนะ4มณีรัตนะ ดวงแก้วนะฮะ5อิทธิรัตนะหรือนางแก้วนะฮะอิทธิรัตนะหรือนางแก้วนี้นั้นนางแก้วนี้จะมาจาก อุตรกุรุทวีปนะฮะจะเสด็จมาจากอุตรกุรุทวีปมาเป็นมเหสีองค์ใหญ่ของมหาจักรพรรดิราชนั่นเองนะฮะคุณสมบัติของนางแก้วนี้นั้นนะครับเมื่อมหาจักรพรรดิราชตัวร้อนนะฮะนางแก้วนี้จะตัวเย็นหรือในตอนที่ฤดูหนาวนะฮะมหาจักรพรรดิราชนี้ตัวเย็นนางแก้วก็จะตัวร้อนนางจะมาพร้อมกับนะฮะข้าวสารที่จากอุตรกุรุทวีปชื่ออะไรครับนักศึกษาอาจารย์สอนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยสัญชาติสาลีนั่นเองนะจะมาพร้อมกับข้าวสารนะในหม้อนะฮะตักไปเท่าไหร่นะฮะข้าวสารก็ไม่ยุบออกไปจากหม้อเลยนะฮะก็เป็นข้าวที่หอมหวานมากนะหุงให้จักรพรรดิราชกินทุกวันนะครับ6คหปติรัตนะหรือขุนคลังแก้วนั่นเองนะเป็นกระทรวงการคลังของมหาจักรพรรดิราชนั่นเองนะครับแล้วก็7ปรินายกรัตนะขุนพลแก้วขุนพลแก้วแล้วโดยตำแหน่งจะเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่หรือองค์โตของมหาจักรพรรดิราชนั่นเองนะครับพระราชโอรสองค์ใหญ่นี้หากประพฤติปฏิบัติในธรรมจักรวรรดิวัตร12 ประการนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นนะมหาจักรพรรดิราชนะฮะต่อจากพ่อของตัวเองได้นั่นเองนะครับ สำหรับเอกสารอ่านเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะแจกในชั่วโมงนะครับเป็นนะครับ บทความเรื่องจากพระเจ้าอโศกมหาราชถึงพระเจ้าอาทิตยราชนะฮะความสำคัญนะครับนะฮะคติจักรพรรดิราชกับความสำคัญของพระธาตุในจามเทวีวงศ์นั่นเองนะฮะอันนี้อาจารย์ได้ เผยแพร่ลงในบทความหลังการประชุมวิชาการระดับชาตินะฮะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนั่นเองนะฮะเดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะ สำเนาเอกสารแจกกับนักศึกษานะเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์ใช้ในการออกข้อสอบด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งอ้างอิงทั้งหมดนะฮะที่อาจารย์ใช้ประกอบในการบรรยายวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ part ของนะมนุสภูมิก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะในตอนหน้าจะเป็นหน่วยที่7นะครับเป็นหน่วยของสวรรค์ชกามาพจรภูมินั่นเองสำหรับวันนี้นะขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับ